ในทางการเมืองนิติสงครามของคนในตระกูลชินวัตรก็ยังต้องลุ้นกันอีกเฮือกใหญ่นะครับเนื่องจากคุณทักษิณชินวัตรเองและคุณแพทองธารชินวัตรต่างก็มีคดีที่ต้องลุ้นกันอีก 2-3 ยกนะพี่สันนะ
เป็นชนักปักหลังที่อาจจะทำให้อำนาจของตระกูลชินวัตรเนี่ยสะดุด
โดยคุณทักษิณเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ขึ้นศาลไต่สวนในส่วนคดีที่เกี่ยวข้อง
ครับ
โดยเฉพาะ มาตรา 112 รวมถึงกรณีที่เกี่ยวข้องกับการบังคับโทษ 1 ปีเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าหรือคดีชั้น
ที่เขาบอกว่าป่วยทิพย์รักษาตัวชั้น
14 เนี่ยพูดง่ายๆ
14 โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ครับ
ซึ่งขั้นตอนทางคดีของทั้งสองคดีเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วนะพี่แม็กขั้นตอนการไต่สวนขั้นตอนการสืบพยานต่างๆคดี มาตรา 112 ที่ให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้เนี่ยก็จะมีการนัด อ่านคำพิพากษากันวันที่ 22 สิงหาคม
ครับ
ก็ไม่ถึง1 เดือนแล้วนะพี่แม็กก็จะได้เห็น ว่าคุณทักษิณเนี่ยจะมีชะตาอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้
ส่วนอีกคดีหนึ่งอ่ะพี่ซัน ชั้น 14
ส่วนชั้น 14 ป่วยทิพย์เนี่ยนัดสืบศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ครับ
นัดสืบพยานทั้ง อธิบดีกรมราชทัณฑ์
เสร็จสิ้นไปแล้วใช่ไหม
ผอ. โรงพยาบาลพวกขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วและนัดอ่านคำพิพากษาวันที่ 9 กันยายน
ก็สองคดีนี้ก็จะมีผลชี้วัดทิศทางการเมืองของไทยเหมือนกันนะครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณทักษิณเนี่ยมีอิทธิพลทางความคิดกับรัฐบาลมากถึงมากที่สุด
ครับ กับ ตั้งแต่คุณทักษิณกลับ มาจากการ หน
ต่างประเทศอ่ะ
ีคดีต่างประเทศเนี่ยคุณทักษิณก็ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางทางการเมืองศูนย์รวมอำนาจทางการเมืองฉะนั้นคดีที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณนะฮะมีผลต่อเครือข่ายทุกเครือข่ายทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลตอนนี้
ครับ
รวมถึงเครือข่ายของอนุรักษ์นิยมเครือข่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อการเมืองภาพใหญ่ของประเทศไทย
คือนอกจากนิติสงครามที่คุณทักษิณรวมถึงคุณแพทองธารต้องเผชิญแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยเรื่องชายแดนอย่างที่บอกกันเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยมันก็ลุมเล้าเหมือนกัน
ครับ
กดคะแนนความนิยมของพรรคเพื่อไทยของรัฐบาลไปโดยปริยายนะ
ครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อคุณทักษิณรวมถึงคุณแพทองธารเนี่ยลงพื้นที่จังหวัดในภาคอีสานนะพี่แม็กมักจะได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนเขาว่ากันว่าบรรดาสสบรรดาแกนนำในพื้นที่เนี่ยไม่ต้องเกณฑ์คนมาต้อนรับให้เสียเงินเสียทองมี คนที่พร้อมที่จะมาต้อนรับแล้วก็เจอคุณทักษิณแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วพี่แม็ก
ก็ดูอย่างการลงพื้นที่ของคุณแพทองธารก็ได้ซึ่ง
ล่าสุด ครับ
ก็ต้องลุ้นนะพี่ซันเพราะว่าศาลอนุญาตให้ขยายเวลาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหากรณีคลิปเสียงคุยกับคุณเซนไปถึงวันที่
ครับ
4 สิงหาคม
ครับ
ซึ่งนอกจากคุณทักษิณที่ลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้ก็เห็นภาพ ใกล้ชิดประชาชนน่ะใกล้ชิดประชาชนมากๆเลยรวมถึง
แต่ก็เจอนะเจอแรงต้านเจอคนมาสอบถามเจอโดยเฉพาะคุณแพทองธารเนี่ยก็เจอถึงขั้นถามถึงเรื่องของคลิปเสียง ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับตระกูลชินวัตรมาก่อน
คือสถานการณ์แบบนี้บรรยากาศแบบนี้มันไม่ดีสำหรับคนที่เป็นฝ่ายการเมืองเป็นนักการเมืองนะพี่ซันเพราะว่าอารมณ์ของคนเนี่ย
ครับ
แค่หนึ่งคนพูดว่าแบบนั้นแบบนี้โจมตีแบบนั้นแบบนี้มันอาจจะ ลุกลามแพร่ไปมากกว่านี้ก็ได้นะ
ครับ ครับ ถึงแม้เครือข่ายของคุณทักษิณเครือข่ายของพรรคเพื่อไทยจะมีคำอธิบายว่าคนที่มาต่อต้านเนี่ย มีการจัดฉากจากบิ๊กบอส
ครับ
เครือข่ายสีน้ำเงินก็ตามแต่ถ้าหากมีการจัดตั้งจริงๆเนี่ยถ้าที่ดูโครงสร้างถ้าที่ดูการเคลื่อนไหวการเคลื่อนมวลชนจริงๆเนี่ยมันก็เป็นการจัดตั้งที่เนียนนะถ้าจัดตั้งจริงนะพี่แม็ก
คือผมก็เท่าที่สังเกตนะการชุมนุมหลายๆครั้งที่ผ่านมาที่มี Impact แล้วก็ได้ผลเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจากจุดเล็กๆเนี่ยแหละ
ครับผม
อาจจะ เกิดจากการจัดตั้งเล็กๆน้อยๆแล้วก็ค่อยๆลุกลามไปขยายประเด็นไปแล้วก็เล่นกับอารมณ์ของคน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็สุ่มเสี่ยงเพราะว่าเรื่องคลิปเสียงเนี่ยมันจะ ผูกติดกับคุณแพทองธารไปอีกนานแสนนานเลยนะ มันเลยส่งผลถึงทิศทางการเมืองหรือว่าอนาคตทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยและคุณแพทองธารในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะพี่ซันแต่ จังหวะตอนนี้
ครับ
ระหว่างที่กำลังพิจารณางบประมาณปี 69 กันอยู่
ครับ
รักษาการนายกภูมิธรรมก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วอนาคตของคุณแพทองธารในมือศาลรัฐธรรมนูญก็ ยังไม่ทราบนะก็ต้องลุ้นกันว่า
อ่า อ่า
ผลออกมาจะเป็นบวกหรือลบแต่
ครับ
ถ้ามองในมุมการเมืองพี่ซันไม่ว่าออกมาในมุมบวกหรือลบกับคุณแพทองธารหรือได้กลับหรือไม่ได้กลับไปเป็นนายกต่อ
ครับ
แรงปะทะแรงเสียดทานมันไม่ได้ลดลงหรอก เพราะว่าประเด็นคลิปเสียงประเด็นกัมพูชานี่มันหนักหน่วงในอารมณ์ของคนพอสมควรนะ
ซึ่ง ครับซึ่งประเด็นคลิปเสียงเนี่ยถ้าดูไทม์ไลน์นะพี่แม็กก็คาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนกันยายนที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะมีคำวินิจฉัยออกมาว่าการกระทำของคุณแพทองธารเนี่ยเข้าข่ายสิ้นสุด การเป็นรัฐมนตรีหรือไม่
อัยการ
ยื่นขยายอีก
ก็คงตามกำหนดนะครับ
ทำไมต้องขยายอีกรอบหนึ่งอะคะท่าน
ทำไมต้องขยายเป็นรอบ
มันมีข้อ
ก็ทำไม่เสร็จก็ต้องขยาย
หมายถึงว่ามีข้อกฎหมายอะไรที่เราหรือว่าข้อเท็จจริงอะไรที่ใส่เพิ่มเติมไปไหมคะ
ต้องเห็นอาจารย์วิษณุไปให้พยานครับผม
พอตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนเพราะก่อนหน้านี้พี่ซันก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยแล้วก็รับเรื่องแล้วก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ผมก็ได้ยินคนในเพื่อไทยนี่แหละบอกว่า ก็เพื่อเป็นการผ่อนแรงเสียดทานต่างๆศาลรับเรื่องไปสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วค่อยกลับมาเฮ้ยมันอาจจะเป็นทางลงที่สวยแต่พอ ชายแดนมันเดือด มันอาจจะต้องคิดกันใหม่ต้องมองกันใหม่แล้วก็ต้อง มีแผน2อะไรหรือเปล่าสำหรับพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนะ
ครับ อย่าประมาทพี่แม็กเพราะว่าปัญหาชายแดนเนี่ยปัญหาต่างๆของประเทศเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเราก็รับรู้กันดีว่าเป็นศาลที่ค่อนข้างอิงการเมืองมีกลิ่นของการเมือง
คดีการเมืองคดีส่วนใหญ่ก็เป็นคดีการเมือง
คดีการเมืองต่างๆเนี่ยศาลเนี่ยมักจะนำปัจจัยต่างๆในบริบทแวดล้อมขณะนั้นเนี่ยมาเป็น เงื่อนไขหรือว่ามาเป็นส่วนหนึ่ง
ประเด็นในการพิจารณา
ในการพิจารณาที่
ประกอบการพิจารณา
จะหาทางออกให้กับประเทศ
คือคนก็คาดการณ์พี่ซันหรือว่าตั้งข้อสังเกตกันว่า
ครับ
ศาลอาจจะนำประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดนมา มีส่วนในการพิจารณาประกอบการพิจารณาอะไรหรือไม่อย่างไรเหมือนกันนะ
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้วพี่แม็กเพราะว่าคลิปเนี่ยเรื่องของคลิปเนี่ยมันคือปฐมบทมันคือจุดเปลี่ยนจุดสำคัญจุดหนึ่งในการนำมาสู่การปะทะกันอันนี้ปฏิเสธไม่ได้พี่แม็ก
ครับก็ที่ผ่านมาคุณแพทองธารยืนยันมาตลอด
ครับ
ว่า สาเหตุที่เกิดความขัดแย้งเนี่ยเพราะว่านโยบายปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
ทำให้ครอบครัวผู้นำกัมพูชาไม่พอใจอย่างหนัก คุณแพทองธารยืนในมุมนี้แต่เอาเข้าจริงมันอาจจะมีหลายเรื่องที่ไม่ถูกพูดถึงหรือเปล่า
อ่า มันมีหลายปมหลายปัญหาที่มาขมวดอยู่ในเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาพี่แม็ก
คือหลังจากคำวินิจฉัยของคุณแพทองธารนะ ต้องจับตาว่าไม่ว่าบวกหรือลบเนี่ยรัฐบาลจะเดินต่อไปยังไงอนาคตจะวางยุทธศาสตร์ยังไงแล้วระหว่างนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่บวกใครจะมาแทนแล้วจะกล้ายุบสภาเลือกตั้งเร็วไหมโอ้โหมันมีปัจจัยละเอียด
ครับ
ยุบยิบไปหมด
ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยในทางการเมืองของประเทศไทยเนี่ยมันเงื่อนไขของเวลาเนี่ยมันขมวดเหลือเดือนสิงหา ก่อนที่จะถึงเดือนกันยายนเนี่ยน่าจะอยู่ในราวๆ2 เดือนนี้พี่แม็กที่จะเป็นเดือนของการชี้ชะตาการเมืองไทย
การเมืองนี่ร้อนมากๆเพราะว่าศึกนอกก็มีศึกในก็ละอุ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกระแสเพื่อไทยกระแสรัฐบาลมันก็
ครับ
เหนื่อยนะ
ครับซึ่งทั้งศึกนอกทั้งศึกในประเดประดังเข้ามา เล่นงานการเมืองของประเทศไทยต้องจับตาฮะว่าหลังจากนี้ประเทศไทยเราจะมีทิศทางหรือว่าแนวทางในการเดินต่อไปอย่างไรครับ